สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการแต่งหน้าไปไหน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าไปรับคอมกัน เราเอาคอมไปส่งศูนย์ iCenter ซ่อมไว้นะคะ ตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เมื่อวานเขาโทรมาบอกว่า เอ้ยคอมเสร็จแล้วนะคะไปรับได้เลย เราก็เลยจะไปรับกันเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้ายังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะติดตาสองชั้นนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้ <laughs> คือเนื่องจากว่าวันนี้เราใส่แว่นเราก็เลยจะไม่ได้เหมือนกับแต่งเยอะหรือว่าแต่งเต็มมาก ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไรมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่แมสปิดหน้าใช่ไหมครึ่งนึง มันก็จะเห็นแค่นี้ แล้วก็แต่งแค่นี้ก็พอเขียนคิ้วกรุบกรุบสวยตัช เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะ ทุกคนได้มาแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อยู่ในห้าง <laughs> ไม่กล้าพูดคนเดียวอ่ะ เขิน เราก็กลับมาพร้อมกับ ลูกรักของเรา เขาลงระบบลง iOS ให้แบบล่าสุดเลยอ่ะ ดีใจมากเลย นี่เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะ นี่น้องติดแล้ว คือก่อนหน้านี้น้องมีอาการใช้อยู่มันก็แบบดับเองแล้วก็รีสตาร์ทใหม่เองแล้วก็ขึ้นเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษขึ้นมาให้เราทำอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้มันเป็นอะไรไง เราก็คิดว่าไม่อยากไปศูนย์เพราะว่ามันเสียเงินเยอะกว่าฉันก็เลยเอาไปซ่อมที่ร้านนอก แล้วมันก็ <laughs> กู่ไม่กลับนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องเอาไปซ่อมที่ iCenter ซึ่ง ก็จำไว้เป็นบทเรียนนะทุกคนนะฉัน <laughs> จำไว้เป็นบทเรียน ก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้แหละวันนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาประมาณนานแสนนาน แล้วก็เอาคลิปเก่าๆมาโพสต์หมดแล้ว จะไม่มีอะไรจะโพสต์แล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย